แม้อยู่ภายในอาณาเขตอารามส่งซ่อนมารแต่ว่าโกโจก็ยังสามารถตอบโต้สุคุนะได้ สิ่งนี้นั่นหมายถึงชัยชนะ หรือเป็นเพียงแค่การยื้อการต่อสู้ของโกโจซาโตรุกันแน่ สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารกับการวิเคราะห์เจาะลึก jujutsu สองสองหกเนี่ยผมโดยที่มังงะในตอนนี้หัวข้อในการเจาะลึกผมเนี่ยก็จะมีแค่หัวข้อเดียวนั่นก็คือโกโจซาโตรุไอ้อัจฉริยะจากที่ว่าในตอนแรกเนี่ยเราสามารถการันตีได้เลยว่าโกโจซาโตรุเนี่ยมีโอกาสแพ้อย่างสูง แต่พอกลับมาในมังงะตอนที่ สองสองหก เนี่ยโกโจซาโตรุสามารถตอบโต้ได้แม้อยู่ภายใต้อาณาเขตของสุคุนะอารามส่งซ่อนมารหนำซ้ำเลยคือโกโจยังสามารถโจมตีสุคุนะได้แม้ว่าสุคุนะเนี่ยอยู่ในอาณาเขตของตนเอง นั่นคือการใช้อากาเข้าโจมตีช่วงท้ายของมังงะ อย่างแรกนะฮะเราต้องพูดถึงความได้เปรียบของอาจารย์โกโจก่อนถ้าเราพูดถึงความได้เปรียบของอาจารย์โกโจเนี่ยบอกตรงๆนะฮะว่าไม่ได้เปรียบแน่นอน เพราะถึงแม้อาจารย์โกโจเนี่ยใช้อาณาเขตแบบย่อหรือว่าอาณาเขตแบบง่ายในการตอบโต้การกางอาณาเขตสุคุนะได้ แต่สิ่งนี้แล้วเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะฮะมันแค่การซื้อเวลา สังเกตนะฮะจะมีภาพหนึ่งเมื่อตัวของโกโจได้มีการใช้อาณาเขตแบบง่ายเนี่ยไม่นานเท่านั้นอาณาเขตแบบง่ายเนี่ยก็เริ่มผุพังจากการถูกอาณาเขตสุคุนะโจมตี และเมื่ออาณาเขตแบบง่ายที่ได้กางไว้เนี่ยสิ้นสุด วินาทีนั้นหน้าของโกโจเนี่ยก็ได้โดนโจมตีอีกครั้งทำให้ในตอนนี้เนี่ยสามารถการันตีได้เลยว่าโกโจในตอนนี้เนี่ยยังไงก็เสียเปรียบ ซึ่งเมื่อโกโจโดนโจมตีเนี่ยโกโจก็ได้พยายามในการใช้อาณาเขตแบบง่าย ง่ายๆเลยคือเมื่ออาณาเขตแบบง่ายของโกโจได้พังทลายหมดลงไปเนี่ยโกโจก็ต้องกางใหม่อีกครั้งเพื่อต่อสู้ เพราะว่าถ้าเกิดโกโจไม่เลือกในการกางอีกครั้งในการต่อสู้กับสุคุนะเนี่ยยังไงซักโกโจเนี่ยก็ต้องเละนะฮะจากการถูกอาณาเขตเนี่ยเข้าโจมตีอย่างไม่ยั้งและมันจะมีอยู่คำพูดหนึ่งของสุคุนะที่สุคุนะเนี่ยบอกว่าน่าเบื่อชะมัด และคือจากคำพูดนี้ของสุคุนะเนี่ยสุคุนะมันเบื่อที่โกโจเนี่ยพอบาดเจ็บเนี่ยก็รักษา และพออาณาเขตแบบง่ายแม่งพังลงไปเนี่ยแม่งก็ใช้ใหม่ ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่สุคุนะโจมตีไปเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนจะไร้ผล คือถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะกล้าพูดว่ามันไร้ผลก็ตาม แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ไร้ผลซะทีเดียวนะ เพราะว่าตัวของโกโจเนี่ยใช้อาณาเขตแบบง่ายในการต่อสู้หนำซ้ำเลยคือต้องใช้คุณไสยย้อนกลับในการรักษาอีก ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะฮะผมเคยอ่านเว็บหนึ่งนะครับผมได้มีการเขียนไว้ว่าคุณไสยย้อนกลับเนี่ยถูกใช้งานจากสมอง ดังนั้นแล้วเนี่ยมันจึงได้ทำงานหนักสุดท้ายแล้วเนี่ยจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างกินพลังงานคำสาปมหาศาล ดังนั้นเราสังเกตจากครั้งที่สองนะฮะที่โกโจเนี่ยยังไม่เลือกในการรักษาตนเอง แต่กลับเลือกใช้คุณไสยย้อนกลับในการฟื้นฟูพลังงานคำสาปนะเป็นเพราะว่าโกโจเนี่ยสามารถใช้พลังงานคำสาปที่เป็นด้านลบเนี่ยเพิ่มสมรรถภาพของร่างกายได้ ถ้าเกิดเป็นคุณไสยย้อนกลับเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้เพิ่มสมรรถภาพของร่างกายได้นะคือคุณไสยย้อนกลับโกโจเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้สองอย่างเนาะอย่างแรกเลยคือหนึ่งฟื้นฟูพลังงานคำสาปตอนนี้โกโจใช้ข้อนี้อยู่ คือโกโจไม่เลือกในการใช้ข้อสองนั่นก็คือการใช้คุณไสยย้อนกลับในการรักษาร่างกายตนเอง และพอโกโจได้เลือกในการฟื้นฟูพลังงานคำสาปแล้วเนี่ยตัวของโกโจเนี่ยจึงสามารถเพิ่มความเร็วจนสามารถจับร่างสุคุนะได้ ซึ่งพอสุคุนะถูกโกโจรัดตัวเนี่ยสังเกตนะฮะสุคุนะเนี่ยก็ได้คิดในใจ ไอความเร็วนี่มันคุณไสยย้อนกลับคือจากคำพูดนี้เนี่ยพออ่านแล้วมันอาจจะแรงงงๆหน่อยนะฮะมันเหมือนกับโกโจใช้คุณไสยย้อนกลับในการเพิ่มความเร็วแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะมันเป็นการใช้คุณไสยย้อนกลับทางอ้อมในการเพิ่มพลังงานคำสาปและจากนั้นตัวของโกโจเนี่ยถึงได้เคลื่อนที่ได้ไวมากขึ้นเท่านั้นเองและสิ่งนี้แหละตัวของโกโจเนี่ยต้องการโจมตีมากกว่าต้องการรักษาไงดังนั้นแล้วโกโจเนี่ยถึงได้โจมตีด้วยอากาศก่อนค่อยรักษาตัวเองทีหลังเอาตรงๆคือโกโจเนี่ยค่อนข้างเก่งและอัจฉริยะระดับหนึ่งเลยนะและที่มันสมควรทึ่งสุดเลยคือการใช้คุณไสยย้อนกลับพร้อมกับอาณาเขตแบบง่ายคือเรื่องนี้เนี่ยนอกจากตัวของคุซากาเบะตกใจเนี่ยตัวผมก็ตกใจเช่นกันนะโดยปกติแล้วอาณาเขตแบบง่ายภายในพื้นที่มันเนี่ยไม่ควรจะมีการใช้อาคมหรือพลังงานคำสาปใดได้เลยอะแต่โกโจแม่งเสือกใช้คุณไสยย้อนกลับในการรักษาตัวขณะใช้อาณาเขตแบบง่ายได้ไอ้เหี้ยคือเอาจริงนะผมอัดคลิปนี้วันที่สิบเจ็ดเดือนหกแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเฉลยเลยว่าทำไมโกโจเนี่ยถึงสามารถใช้ได้เห็นแต่ตัวของคุซากาเบะที่ได้ตกใจว่าหมอนั่นทำได้ยังไงกับการใช้พลังงานคุณไสยย้อนกลับและอาณาเขตแบบง่ายนะดังนั้นแล้วจากการที่มังงะไม่เฉลยด้วยเนี่ยมันก็บอกบอกได้ถึงความอัจฉริยะของโกโจที่โกโจสามารถใช้สองอย่างได้พร้อมกันทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยไม่ไม่ควรใช้สองอย่างนี้พร้อมกันได้แต่แต่แต่การที่โกโจสามารถใช้อาณาเขตแบบง่ายกับคุณไสยย้อนกลับได้เนี่ยไม่ได้แปลว่าสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ตัวของโกโจเนี่ยสามารถพลิกชัยชนะครั้งนี้ได้เว้ยทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วโจโซเนี่ยได้พูดอย่างชัดเจนเลยว่าการใช้อาณาเขตแบบง่ายเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สิ่งหนึ่งเท่านั้นในการซื้อเวลาเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันไม่สามารถต่อสู้กับอาณาเขตของจริงได้ดังนั้นแล้วตราบเท่าที่อาณาเขตของสุคุนะยังคงกลางอยู่เนี่ยถึงแม้ว่าโกโจโจมตีสุคุนะสาหัสมากแค่ไหนเนี่ยอย่าลืมนะว่าสุคุนะเนี่ยก็สามารถรักษาตัวเองได้ด้วยเช่นกันแถมสุคุนะนี่แม่งคือเทพจัดนะฮะแขนถูกตัดยังสามารถงอกขึ้นมาได้ส่วนเรื่องประสิทธิภาพของการใช้งานเนี่ยฮาจิโมะฮาจิเมะก็เป็นคนฟันธงเลยว่าไอสุคุนะคือแม่งอย่างเทพแต่คือคำว่าแม่งอย่างเทพเนี่ยผมก็ไม่รู้นะฮะว่าสุคุนะเนี่ยรู้ถึงเทคนิคในการหมุนเวียนพลังงานคำสาปหรือเปล่าคืออย่างโกโจเนี่ยเขามีเทคนิคในการหมุนเวียนพลังงานคำสาปถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วพลังงานคำสาปของโกโจเนี่ยถึงได้ไร้ซึ่งวันหมดแต่ถึงแม้เราจะบอกว่าโกโจเนี่ยพลังงานคำสาปไม่มีทางหมดเนี่ยแต่มันก็ยังมีแกลบอยู่นะคือไม่ได้แปลว่าโกโจเนี่ยสามารถรักษาตัวเองได้อย่างเรื่อยๆคือแบบรักษาตัวเองทุกวิอะไรเงี้ยคือโกโจไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะอย่างน้อยๆเลยนะคือต้องทิ้งช่วงเวลาช่วงหนึ่งอ่ะเพื่อให้โกโจได้มีการฟื้นฟูพลังงานคำสาปของตัวเองสักหน่อยอ่ะดังนั้นแล้วถึงแม้โกโจเนี่ยจะสามารถตอบโต้ได้แต่โกโจก็ยังคงมีแกลบช่วงกากๆอยู่ช่วงหนึ่งแต่เหมือนตอนจบของมังงะเนี่ยโกโจสามารถใช้มุคาเกนได้แล้วนะปกติแล้วคนกลางอาณาเขตเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งนะฮะที่ไม่สามารถใช้พลังงานอาคมของตัวเองได้ซึ่งเหมือนในตอนนี้โกโจเนี่ยจะผ่านช่วงนั้นมาแล้วจะเห็นได้จากมังงะในตอนท้ายนะฮะที่โกโจเนี่ยสามารถใช้อากาศในการเข้าโจมตีได้และถ้าเกิดเราสังเกตจริงๆในตอนท้ายเนี่ยคือโกโจนะฮะได้มีการใช้การย้อนกลับหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยอาคมย้อนกลับไสยเวทสีแดงอากะคือเอาจริงๆแล้วพลังของโกโจเนี่ยมันคืออาโอพอได้มีการใส่พลังงานด้านบวกเข้าไปเนี่ยพลังอาคมของโกโจจากอาโอเนี่ยเลยได้มีการพลิกผันกลายเป็นอากะนอกจากการใช้งานอาคมย้อนกลับแล้วโกโจยังได้มีการใช้งานคุณไสยย้อนกลับรักษาตัวเองในตอนท้ายของมังงะด้วยซึ่งผมก็ได้มีการอ่าน Reddit มานะฮะอย่างหนักแน่นเลยเนี่ยผมถึงได้โพสต์คลิปดึกขนาดนี้นะเอาจริงแล้วมังงะในตอนนี้นะฮะเสียงค่อนข้างแตกมากจริงคือจากคลิปในตอนก่อนหลายคนคิดว่าสุคุนะมีโอกาสชนะแล้วแต่พอมาในคลิปนี้เนี่ยหลายคนคิดว่าโอ้โหโกโจชนะแน่นอนขนาดอยู่ในอาณาเขตของอีกฝ่ายนั้นเนี่ย และตอนนี้เหมือนโกโจสามารถใช้มุคาเกนได้แล้ว อา โอ อากาศสามารถใช้ได้ อย่างนี้คือชนะอยู่แล้ว เอาจริงๆนะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนได้เปรียบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยโกโจบาดเจ็บกว่าสุคุนะมากๆ แต่ก็มีโอกาสที่โกโจเนี่ยจะได้เปรียบ แต่ไม่ได้หมายถึงได้เปรียบมากกว่าสุคุนะนะ หมายถึงได้เปรียบมากกว่ามังงะในตอนที่ สองร้อยยี่สิบหก เพราะว่าตอน สองสองหก เนี่ยอาคมของโกโจเนี่ยมันโดนกดอยู่ เพราะอาณาเขตออกมาเนี่ยเพิ่งพังทลายไป ถ้าเกิดมังงะตอนหน้าโกโจเนี่ยสามารถออกจากอาณาเขตได้ การต่อสู้เนี่ยก็จะเพิ่มความได้เปรียบให้กับโกโจมากกว่านี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วการที่โกโจสามารถโจมตีอากาได้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเขาจะชนะนะเว้ยถ้าเกิดอยากชนะจริงเลยอะคือหนึ่งต้องออกจากอาณาเขตสุคุนะก่อน แต่อย่างสุคุนะเนี่ยมันคงไม่ยอมให้โกโจออกได้ง่ายอยู่แล้วอะแต่ว่าในแต่เนี่ยก็ยังมีแต่อยู่เพราะว่าในตอนท้ายของมังงะอาคมของโกโจสามารถใช้งานได้ ซึ่งนั่นก็หมายถึงดวงตาลิคุกันด้วย ดังนั้นแล้วเมื่อดวงตาลิคุกันสามารถใช้งานได้เนี่ยคนจึงได้มีการตีความอีกนะฮะว่าตัวของโกโจเนี่ยจะไม่หนีแต่ว่าสามารถแยกได้สองประเด็น อย่างแรกเลยคือหนึ่งโกโจสามารถมองอารามส่งซ่อนมารออก จนสามารถทำลายอาณาเขตอารามส่งซ่อนมารได้ หรือสองโกโจใช้การกางอาณาเขตแบบเปิด เมื่อดวงตาลิ้วกันของโกโจในตอนนี้นั้นได้เข้าใจกระจ่างแจ้งแล้ว ส่วนตัวแล้วสำหรับผมนะไม่ว่าจะเป็นการทำลายหรือว่าเป็นการตอบโต้การกางอาณาเขตก็ดีนะผมค่อนข้างเห็นด้วยนะฮะที่จะสามารถทำได้ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยนี่แค่อาคมของสุคุนะนะฮะอย่าลืมว่าตอนนี้ร่างกายที่สุคุนะใช้อยู่เนี่ยคือร่างของหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ นั่นก็คือน้องเมงุมิเซนอิน เพราะฉะนั้นแล้วคุณเนี่ยจะต้องได้เห็นการต่อสู้ของมโหรากาโกโจ กับอีกอย่างนึงเลยคือ การกางอาณาเขตที่สมบูรณ์ของเมงุมินั่นคือส่วนเงามืดประสาน บอกตรงๆนะฮะว่าในตอนนี้เนี่ยผมรอไม่ไหวแล้ว ในตอนแรกนะฮะการต่อสู้คู่นี้เนี่ยเป็นไปอย่างชิวๆสักพักเหมือนโกโจได้เปรียบจากมุเกนสักพักสุคุนะกาอาณาเขตสุคุนะได้เปรียบ สักพักพอสุคุนะได้เปรียบโกโจเริ่มใช้อาณาเขตแบบง่ายในการตอบโต้เอาละนะฮะและหลังจากนี้จะมีสักพักสักพักอะไรมาอีก ต้องรอชมแล้วเนี่ยผมส่วนมังงะในอาทิตย์หน้านั้นงดนะครับแต่วันจันทร์เนี่ยจะมีมังงะตัวเต็มตอนที่สองสองหกนอกนั้นนะฮะจะเป็นการทำคลิปอื่นๆเนี่ยผมเป็นองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนี่ยผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ